เงินเฟ้อชีวิตแย่ขนาดนี้ทำไมยังมีคนเกลียดบิตคอยน์อยู่อีก 2025 ถือว่าเป็นปีแห่งการท้าทาย ที่ใครไปดูข่าวเศรษฐกิจก็จะบอกว่ามันจะแย่ลงเศรษฐกิจมันจะแย่ค้าขายแย่ ซึ่งตามที่ผมตามข่าวมาตลอด เขาพูดแบบนี้ทุกปีเว้ยมันแย่ลงแบบนี้ทุกปีพูดมาตั้งแต่ปี 2018 แล้ว แล้วพอยิ่งเจอโควิดซัดเข้าไปแย่กว่าเดิมอีกกูรูทางการเงินก็จะแนะนำว่าทุกคนอย่าเพิ่งลงทุนให้เก็บเป็นเงินสดเอาไว้คุณลองไปดูข่าวตอนนี้สิกูรูก็ยังแนะนำเหมือนเดิมให้เก็บเงินสดปีนี้เผาหลอกปีหน้าเผาจริงอีกแล้วคนพวกนี้ส่วนใหญ่ก็ยังติดอยู่ในโลกของเงิน fiat ที่ทุกอย่างมันจะแพงขึ้นเพราะเงินที่เราถือเสื่อมค่าลงไปเรื่อยๆแบบไม่รู้ตัวตั้งแต่ปี 2008 ถึง 2025 พวกเราเจอวิกฤตมาเยอะมากนะทุกคนทั้ง Hamburger Crisis สงครามหลายๆที่โควิด -19 อย่างเงี้ยทุกๆ ครั้งที่เกิดวิกฤตแบบนี้รัฐบาลทำไงก็ต้องพิมพ์เงินขึ้นมาเพื่อพยุงหรือว่ากระตุ้นเศรษฐกิจทำให้ 17 ปีที่ผ่านมาเกิดเงินเฟ้อมหาศาลไปดูปริมาณ M2 สิข้าวของทุกอย่างสินค้าแม่งแพงขึ้นหมดเพราะเงินเรามันเสื่อมค่าเป็นอัตราเร่งมันเป็นระบบที่ออกแบบมาให้ทุกคนจนลงความเฮียแบบนี้มันจะไม่จบไม่สิ้นและจะดำเนินการแบบนี้ไปเรื่อยๆฟังปัญหามาเนี่ยปวดหัวมากถ้าหากคุณลงหลุมกระต่ายไปแล้วยินดีด้วยครับคุณรอดเพราะคุณเข้าใจดีว่าปัญหาเหล่านี้เนี่ยทางออกก็คือแค่ถือบิตคอยน์ซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่ต้านเงินเฟ้อออมในบิตคอยน์ถือไว้ง่ายๆโง่ๆนี่แหละคุณก็จะหลุดออกจากระบบเงิน fiat ที่บังคับให้ทุกคนเป็นทาสและจนลงอย่างอัตโนมัติแต่เชื่อไหมก็ยังมีคนอีกจำนวนมากที่ยังติดอยู่ในโลกของเงิน fiat ซึ่งถ้าหากคุณหาเงินได้ไม่เร็วเท่าอัตราเงินเฟ้อหรือการพิมพ์เงินเนี่ยคุณก็จะต้องวิ่งตามหาเงินแล้วก็เหนื่อยไปทั้งชีวิตเหมือนตัวผมเองที่รู้สึกแบบนั้นในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาจริงๆเรื่องเงินเฟ้อการพิมพ์เงินหรือว่าความแย่พวกนี้มันเกิดขึ้นอยู่แล้วตั้งแต่ในยุครุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นพ่อแม่ของเราที่เหนื่อยมาแบบไม่รู้ตัวขนาดในยุคนั้นน่ะเขายังพิมพ์เงินกันไม่เยอะก็เริ่มเหนื่อยใช่ปะแล้วตัดมาในยุคนี้โคตรแย่เลยถูกปะคนไม่อยากมีลูกค่าใช้จ่ายสูงหมดของแพงซื้อกันไม่ไหวทุกอย่างต้องซื้อเงินผ่อนล่าสุดเพิ่งเห็นผ่อนชาบูอ่ะโคตรแย่และเชื่อไหมว่าในอนาคตเนี่ยมันจะแย่กว่านี้อีกหลายสิบเท่าทุกคนมาถึงหัวข้อในวันนี้กันปี 2025 เงินเฟ้อชีวิตแย่ขนาดนี้แล้วทำไมบางคนถึงยังเกลียดบิตคอยน์ยังไม่ยอมรับมันอีกสาเหตุเพราะว่าคนเหล่านั้นก็ยังติดอยู่ในโลกของเงิน fiat มีความคิดแบบเดิมๆที่ออกแบบมาให้ทุกคนเป็นทาสแล้วก็จนลงอย่างอัตโนมัตินั่นเองความคิดแบบ fiat มันฝังลึกเข้าไปใน mindset จากรุ่นสู่รุ่นเกือบ100 ปีที่ทุกคนอยู่ในระบบนี้มันทำให้หลายๆคนคิดว่ามันต้องเป็นแบบนี้แหละมันดีอยู่แล้วมันแก้ไม่ได้แล้วก็มันมีคนต้องการให้เป็นแบบนี้เพราะถ้าคนส่วนใหญ่รู้เนี่ยระบบการเงิน fiat ที่เอาเปรียบพวกเรามันจะพังไงเห็นไหมมันเกิดจากหลายปัจจัยและพอมีบิตคอยน์ขึ้นมาคนที่อยู่ในโลกเงิน fiat เนี่ยจะไม่ยอมรับเลยเกิดจากสาเหตุหลายข้อเช่นข้อแรกบิตคอยน์ถูกออกแบบมาให้เป็นเงินแต่คนส่วนใหญ่ยังคงมองบิตคอยน์แบบมุมมองของสินทรัพย์เดิมในโลกเงิน fiat เช่นมองมันไม่ต่างจากหุ้นพันธบัตรหรือของสะสมข้อนี้เนี่ยถือเป็นกำแพงที่ใหญ่ที่สุดของคนในโลกเงิน fiat เลยพอเห็นบิตคอยน์เนี่ยเขาเบะปากใส่แล้วนะเขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้ไม่มีอะไร back หลังเงินก็ไม่รู้มาจากไหนไม่มีใครควบคุมความเสี่ยงเหมือนการพนันซึ่งการมองบิตคอยน์แบบนี้เนี่ยมันเป็นมาตรวัดที่ไม่ถูกต้องนะมันไม่ใช่หุ้นเพราะบิตคอยน์เนี่ยเหมือนที่บอกว่าถูกดีไซน์มาเป็นเงินซึ่งเป็น layer พื้นฐานสำหรับการโอนมูลค่าและบิตคอยน์เองไม่จำเป็นต้องมีงบกำไรขาดทุนหรือว่าผลิตสินค้าใดๆได้เพราะมันเป็นเงินเป็นสิ่งแลกเปลี่ยนไงถ้าใครศึกษาบิตคอยน์มาจะรู้ว่าบิตคอยน์ถูกดีไซน์มาให้เป็นเงินโดยมีคุณสมบัติ 3 ข้อหลักของเงินที่ดีนั่นก็คือข้อแรก store value เก็บมูลค่าได้ข้อ 2 medium of exchange เป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนและข้อ 3 unit of account สามารถแบ่งเป็นหน่วยย่อยได้ บิตคอยน์มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาระบบเงิน fiat เดิมใช่ปะโดยเฉพาะเรื่อง store value ที่เงินเสื่อมค่า เงิน fiat เนี่ยเสื่อมเต็มๆ เพราะว่ามันพิมพ์เงินกันมหาศาลและพิมพ์กันมาตลอด แล้วมันเป็น exponential อ่ะจะพิมพ์เยอะขึ้นไปเรื่อยๆ สิ่งแบบนี้ถ้าหากคนส่วนใหญ่รู้เนี่ยระบบการเงินเก่าระบบเงิน fiat มันจะพังแบงก์มันจะพังไงดังนั้น มันก็เลยมีคนที่เสียประโยชน์เนี่ยพยายามออกมาปั่นข่าวแย่ๆเพื่อปกปิดความจริง ไม่ว่าจะเป็นบิตคอยน์เนี่ยเกี่ยวข้องกับสิ่งผิดกฎหมายพยายามแบนบิตคอยน์หรือว่าบิตคอยน์มันเป็นเงินในอากาศมันไม่มั่นคง มันมีความเสี่ยงสูงเดี๋ยวเงินหายหมด หรือบางคนก็บอกว่ามันก็เป็นแค่1เหรียญ1เทคโนโลยีที่เดี๋ยวมีเหรียญใหม่เข้ามาแทนบิตคอยน์ก็จะตายแล้ว ซึ่งผ่านมา 16 ปีเนี่ยสรุปบิตคอยน์ก็ยังไม่ตายถูกไหมแล้วก็ในโลกของ Bitcoin Standard หรือบิตคอยน์จะเป็นเงินเนี่ยมันยังอีกยาวไกล แต่ในตอนนี้เนี่ยภาครัฐเนี่ยพยายามนำบิตคอยน์มา back หลังมาเป็น reserve เพื่อทำให้พวกเขายังคงใช้เงิน fiat แล้วก็พิมพ์เงินออกมาได้อีก ถ้าหากเป็นแบบนี้จริงๆ ถ้าใครยังไม่ถือบิตคอยน์เขาจะจนลงอีกแล้วก็ลำบากลงอีกหลายเท่า ต่อมาข้อที่ 2 คนส่วนใหญ่รู้จักแต่ไม่เข้าใจบิตคอยน์บางคนรู้นะ แต่ไม่กล้าเข้ามาถือ หรือว่าโดน distract ไปลงสินทรัพย์อื่นเช่นเอาคอยบอกเลยว่าคนพวกนี้เนี่ยเสียโอกาสมหาศาล เพราะบิตคอยน์ที่ดูเหมือนราคามันจะแพงมากไปแล้วเนี่ยมันเป็นสินทรัพย์ที่ไม่เสื่อมค่า การถือเอาคอยตัวอื่นก็ไม่ต่างจากการถือเงิน fiat คนถือต้องคอยตามข่าวต้องเข้าออกให้ทัน ซึ่งต่างจากบิตคอยน์ที่เก็บออมไว้ใน hardware wallet ที่ปลอดภัยก็สบายใจได้เลย ความไม่เข้าใจบิตคอยน์เนี่ยแก้ง่ายด้วยการแค่เริ่มศึกษาเข้าไปใน commu หรือว่าช่อง YouTube เยอะแยะมากมายที่พูดถึงเกี่ยวกับบิตคอยน์รู้ก่อนออมก่อนอิสระก่อนหัวข้อต่อมาเป็นคุณสมบัติที่แท้จริงของบิตคอยน์บิตคอยน์คือเทคโนโลยีที่เก็บมูลค่าที่ไม่สามารถพิมพ์เพิ่มขึ้นมาได้ และเป็นเครื่องมือในการป้องกันเงินที่ด้อยค่าหรือเสื่อมค่าลงจากเงินเฟ้อที่รัฐบาลโลกเนี่ยพิมพ์เงินกันช่ำๆใครศึกษาจะรู้ว่าจริงๆ สินทรัพย์ที่ไม่เสื่อมค่าเนี่ยมันไม่ใช่มีเฉพาะบิตคอยน์ใช่ปะมันก็จะมีอย่างอื่นเช่นทองคำกับที่ดินบิตคอยน์มีข้อดีหลายๆ ข้อที่ทองคำกับที่ดินทำไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่น ข้อแรกมีจำนวนจำกัดที่แน่นอนเพียง 21 ล้านเหรียญในโลกของเงิน fiat เนี่ยทองคำกับที่ดินยังสามารถทำให้เฟ้อหรือว่ามีจำนวนมากขึ้นได้ด้วยการเล่นแร่แปรธาตุของภาครัฐ แต่ต่างจากบิตคอยน์ที่แม้แต่ผู้สร้างเอง หรือเทวดาฟ้าดินไหนก็ไม่สามารถเพิ่มจำนวนมันได้อีก ข้อต่อมาสามารถพกพาแล้วก็โอนข้ามโลกไปได้ภายในไม่กี่วินาที ข้อนี้ที่ดินอสังหาปัดตกก่อนเลยมันทำไม่ได้ พกไม่ได้ ส่วนทองคำการขนย้ายในประเทศก็ยุ่งยากสุ่มเสี่ยงโดนขโมย แล้วยิ่งถ้าเป็นย้ายออกนอกประเทศเนี่ยเราต้องได้รับการอนุญาตจากภาครัฐก่อน และมีการจำกัดจำนวนด้วยคำถามก็คือทองของเราทำไม เราต้องไปขออนุญาตรัฐเพื่อย้ายวะถูกปะซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยบิตคอยน์แก้ปัญหาได้หมดคุณแค่จำ seed phrase 12-24 คำในหัวออกไปแต่ตัวพอเท่านี้คุณก็สามารถเอาบิตคอยน์ของคุณไปใช้ได้ทั่วโลกการเขียน seed phrase ไว้ในกระดาษเนี่ยทำได้นะแต่ต้องซ่อนให้ดีส่วนแผ่นโลหะบาง airport เขาตรวจดังนั้นจำอะ safe สุดข้อต่อมาสามารถแบ่งย่อยได้ถึง1ใน100ล้านส่วนการแบ่งย่อยนี้ที่ดินก็ปัดตกเหมือนกันแบ่งยากส่วนทองคำก็พอแบ่งได้แต่ว่าไม่ละเอียดเท่าบิตคอยน์เนี่ยสามารถแบ่งเป็นหน่วย sat ได้ก็คือ100ล้านซาโตชิซึ่งในอนาคตถ้าหากมูลค่าของบิตคอยน์มันสูงขึ้นไปกว่านี้มากๆบน layer 2หรือ3เนี่ยอาจจะแบ่งเป็นหน่วยที่ย่อยเล็กลงกว่านั้นได้อีกเช่น millisat ไม่ต้องกลัวว่า21ล้านเหรียญเนี่ยมันจะไม่พอใช้ทั่วโลกมันพอและมันทำได้หัวข้อต่อไปบิตคอยน์ในอนาคต Bitcoin cycle halving ทุก4ปีเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเพราะในตอนนี้เนี่ย supply 95% ของบิตคอยน์เนี่ยถูกขุดออกมาหมดแล้ว 19 ล้านเหรียญนะแถมตอนนี้มีผู้เล่นรายใหญ่มีเงินเยอะๆเข้ามาถือ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทหรือรัฐชาติต่างๆ มันไม่ใช่เกมของรายย่อยเหมือนสมัยก่อนแล้ว ข้อต่อมาทุกคนต้องการบิตคอยน์มากขึ้น มีบางบริษัทหรือรัฐชาติเนี่ยพร้อมซื้อทุกราคาทุกคน แล้วว่าในอนาคตเมื่อ supply เนี่ยมันลดลงถึงจุดที่มันไม่มีขายกันแล้วอ่ะมันก็จะเกิดการ corner ทำให้ราคาของบิตคอยน์ในหน่วย fiat จะพุ่งเร็วจนน่าตกใจ ผมคาดว่าสิ่งนี้อาจจะเกิดในอีก 5-10 ปีข้างหน้า ข้อต่อมาเงินเฟ้อและการพิมพ์เงินก็ยังคงมีต่อไปเรื่อยๆ คนก็จะจนลงแล้วก็คุณภาพชีวิตแย่ลง เพราะไม่มีทางที่จะหาเงินได้ทันอัตราเงินเฟ้อที่เป็น exponential จากประสบการณ์ของผมเองนะทำงานเก็บเงินช่วงแรกอ่ะเราจะไม่รู้สึกจนลงเพราะว่าอัตราเงินเก็บของเราเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเยอะเทียบจากเงินที่มีอยู่ แต่พอผ่านไปสัก 10 ปีเนี่ยเราจะเริ่มรู้สึกแล้วว่าเราเนี่ยตามไม่ทันเงินเฟ้อเพราะเงินที่เก็บมันเสื่อมค่าลงไปครึ่งหนึ่งแล้วผ่านไป 10 ปีอ่ะกล่าวว่าจะเก็บตังค์ซื้อบ้านเอ้าซื้อได้แค่ครึ่งหลังไม่พอซะงั้นกล่าวโดยสรุปในคลิปนี้นะครับข้อแรกความเข้าใจผิดในปัจจุบันเกี่ยวกับบิตคอยน์คือโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับคนที่มองเห็นก่อนคนอื่นบิตคอยน์คือเงินหรือสินทรัพย์ที่ใช้เป็น reserve back หลัง ดังนั้นไม่ควรมองมันเป็นหุ้นหรือสินทรัพย์เดิมๆในโลกของเงิน fiat ต้องหลุดออกมาจากโลกของเงิน fiat ก่อนแล้วคุณจะเห็นว่าหลุมกระต่ายมันลึกโคตรๆข้อต่อมาถึงบิตคอยน์จะดียังไงก็ยังมีคนออกมาต่อต้านหรือเกลียดมันอยู่ดี แต่ผมคิดว่าในระยะยาวเนี่ยจะมีคนเข้าใจบิตคอยน์มากขึ้น ลองคิดดูง่ายๆนะบริษัทขนาดใหญ่รัฐชาติที่เงินเขาเยอะเนี่ยเขายังเข้ามาถือเลย ถ้ามันแย่เขาจะเข้ามาแย่งกันทำไมถูกปะดังนั้นเราคนตัวเล็กก็ต้องถือบิตคอยน์ด้วย และข้อสุดท้ายใครถือก่อนรู้ก่อนเป็นอิสระและหลุดพ้นจากระบบเงิน fiat ก่อนแค่คุณถือบิตคอยน์ไว้นานพอเก็บไว้ในที่ปลอดภัย คุณก็จะรวยกว่าคนอื่นที่อยู่ในโลกที่ยังคงติดกับดักในเงิน fiat ไปจำนวนมากแล้ว ก่อนจากกันในคลิปนี้ก็อยากจะให้ท่านผู้ฟังมาแชร์ประสบการณ์กันว่าคนรอบตัวของคุณเนี่ยยังมีใครชอบเกลียดหรือต่อต้านบิตคอยน์ยังไงบ้างมาแชร์กัน เวลามีค่าศึกษาบิตคอยน์แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ